โอเค สาขาที่10นะครับ สาขาตรง วงเวียนน้ำพุนะครับ ได้มาแล้วครับ ได้มา6ห่อนะครับ คนขายลุยนะครับ ว่าเป็นการ์ดยูยู โอเคครับ ฮิเอ โทงูโร่คนพี่อันนี้ซ้ำนะครับ แต่ฮิเอน่าจะยังไม่มี ปึ๊บ คุราม่า กับคาราสุนะครับ โอเค ต่อมาจะเปิดคุราม่านะครับ โอเค คุราม่านะครับ กับ คุวาบาร่านะครับ คุราม่านี้เป็นภาพเก่านะครับ สังเกตว่า ลายเส้นจะแตกๆนี่ครับ โอ้ ฮิเอ ซูซากุอันนี้ก็ได้บ่อยนะครับซูซากุ อาจารย์เกนไคนะครับ สาขานี้เราได้มา6ซองนะครับ โอเค ฮิเอนะครับ ซาเคียว ซองสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเกลือไหม <laughs> จาก7ซองนะครับจาก6ซองนะครับ อ๋อ ไม่มีอะไรครับเกลือจริงด้วย ซ้ำครับ ฮิเอ ซูซากุนะครับ สรุปสาขานี้ก็6ซองแต่ normal หมดเลยครับ การ์ดพิเศษน่าจะออกไปแล้ว เข้าสู่วันที่2แล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ตอนนี้น่าจะประมาณบ่าย น่าจะประมาณ4 โมงเย็นนะครับ เพิ่งทำภารกิจเสร็จ เดี๋ยวผมจะไป เซเว่นสาขาที่11นะครับ อยู่หน้าโต้รุ่งนะครับ ไปกันเลยครับ 12 สาขาที่12นะครับ 2 4 5 ได้มา6ห่อนะครับ โอเค สาขาที่12นะครับ ปั๊มตรงวันตุกูลนะครับได้มาอีก7ก็คือ6บวก1นะครับพนักงานเอามาเพิ่มให้1ได้7ห่อนะครับ สาขาที่12ได้7ห่อนะครับ6บวก1พนักงานเอามาให้จากหลังร้าน1ห่อนะครับ ส่วนสาขาที่11ไม่มีนะครับ พอดีจุดๆก็เลยมาเข้าห้องน้ำแถวนี้ด้วย เดี๋ยวจะพักไปทำธุระก่อนนะครับเดี๋ยวค่ำๆค่อย ไปสาขาที่13ครับ สาขาที่13ไม่มีนะครับ ตรงถนนเข้ากำนะครับ สาขา14ข้างโรงพยาบาลก็ไม่มีนะครับ สวัสดีครับ มาต่อกันอีกวันนะครับ เมื่อวานสาขาที่15บขส.ก็ไม่มีครับ วันนี้เดี๋ยวเริ่มที่สาขาที่16กันต่อเลยนะครับ สาขาที่16ครับ โอ้ ไปซื้อมาล่า 4กล่องนะครับ ซื้อมากล่องหนึ่ง ครับ สาขาที่16เมื่อกี้นะครับ ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าเจอ บิ๊ก โอเดนย่าบิ๊กการ์ด4กล่องนะครับ ก็เลยหยิบมากล่องหนึ่ง ครับ แล้วก็หยิบขนมมาครับ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย คาราโมโจซูชิแซลมอน แล้วก็มาล่านะครับ ก็แก้เผ็ดด้วย นี่ครับมัชเมลโล่ เดี๋ยวต่อไปจะไปสาขาที่17กันนะครับ อีกฟากหนึ่งของเมืองเลยนะครับ จะไปนะครับ แกะบิ๊กการ์ดดูก่อน เหลือ5เอ้ย เหลือ4บิ๊กการ์ดมันมีเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วหมายถึงว่า แพ็คหนึ่งมันมีกี่กล่อง8เหมือนกันใช่ไหม เผื่อฟลุกได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้โห ธรรมดานะครับ18 โอเค สาขานี้ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวทำ ภารกิจอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อ สาขาที่18ไม่มีนะครับ โอ้ สาขานี้ได้มา4ห่อนะครับ โอเค สาขาใกล้ที่พักนะครับ ใกล้ที่พักนะครับ มาเป็นสาขาสุดท้ายเลย ได้มาแล้วครับ5ซองนะครับ สาขาใกล้ๆกับที่พักเลย แต่มาเป็นสาขาสุดท้ายเลย สาขานี้ได้4ห่อนะครับ โอเค เริ่มจาก ฮิเอแล้วกัน ยูสึเกะนะครับ โอ้ ใบพิเศษนะครับ ยูสึเกะ อันนี้ระดับ double rare นะครับ โอ้ สวยดีครับภาพรวม อีกครับ ขอได้ไปใหม่ๆนะครับ ไม่ซ้ำก็พอใบพิเศษ ออกไปแล้วครับ เกนไคกับซุสกุนะครับ มีแล้วนะครับ ทั้งสองใบเลย เอ็นมากนะครับ โอ้ เกนไคแล้วก็ มุคุโระนะครับ สุดท้ายนะครับ เกนไค โอเค รินคุ ฮิเอนะครับ โอเค อันนี้สาขาสุดท้ายนะครับ สาขาใกล้ที่พัก ได้มา5นะครับ เริ่มจากเกนไคแล้วกัน ฮิเอ ยูสึเกะ เกนไคต่อนะครับ โทยะ ผู้ใช้น้ำแข็งนะครับ เซนซุย น่าจะยังไม่มีทั้งสองใบเลยครับ ต่อไปนะครับ ฮิเอ ปึ๊บ คุราม่าแล้วก็ลินโกะนะครับ เอต่อครับ ยูสึเกะกับ ซาเคียวนะครับ ตัวร้ายเอาไว้ข้างล่างนะครับ ต่อไปคุราม่า สุดท้ายแล้วครับ มาดูว่าจะเกลือไหม 1 2 3 4 5 ได้มาแค่5ห่อนะครับ โอเค โอ้ คามิยะแล้วก็ลายเซ็นนะครับ น่าจะยังไม่มีทั้งคู่เลย ก็ยังดีนะครับ โอเค อันนี้ซองนะครับ ทั้ง8แบบของจริงครับ เรามาดูผลประกอบการนะครับ ตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข60นะครับ ขาดอีกเยอะเลย นะครับ นี้61ถึง131ล้มแหลมมากครับชุดนี้ ใบพิเศษที่เปิดได้นะครับ ทั้ง5ใบ โอเค ก็จะมีระดับ R 2ใบนะครับ กัวบาร่าแล้วก็โบตัน ส่วนระดับ double rare ก็จะมี3ใบนะครับ ยังไม่สามารถเปิดได้ SR ขึ้นไปเลยครับ TR ยังไม่ได้เลย